OTOP OTOP OTOP
หรือไปใกล้เคียงกับโลโก้ของคู่แข่งอีกเจ้า
จะได้ไปตกแต่งรูปในเว็บไซต์ของเราในเว็บเพจของเราให้ดีขึ้นค่ะ เพื่อที่จะดึงดูดใจลูกค้าให้สนใจผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายภาพแล้วก็แต่งภาพในมือถือนะคะ จริงๆอ่ะเคยเรียนอบรมจากที่ที่ที่เคยเรียนนะคะ คือมันจะออกเป็นแบบภาคภาคทฤษฎีซะมากกว่าแล้วก็สอนเหมือนกับเป็นวิชาการเลยรู้สึกว่ามันยากทำแล้วก็มันยังไม่เข้าใจแต่วันนี้คือแบบง่ายมากแล้วก็ทำแบบทีละ step ทีละข้อไปแบบช้าๆค่ะคือละเอียดทำให้เข้าใจง่ายแล้วก็ทำเป็นกลับไปก็ทำได้แน่นอนนะคะ
นะคะที่ได้เข้าร่วมอบรมนะคะ แล้วก็ชอบอาจารย์มากๆเลย เพราะว่าอาจารย์ใส่ใจเนาะแล้วก็ชอบวิชาตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะ ไม่หนีไปไหนเลยค่ะ ชอบมากค่ะ เพราะว่ามันสามารถนำไปใช้กับกิจการงานของเราได้จริงนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
ต้อง ก่อนอื่นต้องขอบคุณคณะอาจารย์ไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าในปัจจุบันโดยวัยนะฮะเขาเรียกว่าวัยวุฒินะฮะต่างๆเนี่ยในเรื่องเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าระดับผมเนี่ยก็ถือว่าล้าสมัยแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นมาวันนี้มาอบรมในครั้งนี้กระทั่งที่อาจจะเคยอบรมมาบ้างนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ได้เยอะทีเดียวนะฮะได้เยอะแล้วก็ยังสามารถอะไรที่ไม่เข้าใจ ก็ปรึกษาอาจารย์ก็ยินดีมากที่ให้ความรู้ในสิ่งเหล่านี้ ได้เอาไปต่อยอดนะฮะ
ชื่นชอบ ทั้งหมด ตั้งแต่การเริ่มถ่ายภาพ แล้วก็การตกแต่งภาพ ซึ่ง การถ่ายภาพ เราคิดว่ามันเป็น เรื่องที่มันง่าย แต่บางครั้งมุมมองที่เราถ่ายไป มันอาจจะไม่สวย แต่วันนี้ผมได้มาเจออาจารย์ อาจารย์บอกว่าถ่ายมุมนี้สิ ถ่ายแบบนี้สิ การถ่ายแบบนี้ผมจะได้ไปแนะนำให้คนอื่นได้ว่า เออ ลองถ่ายแบบนี้ดูซิมันสวย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณอาจารย์ สุขสันต์วันเกิดครับ
ค่ะนะเจ้าเนาะตั้งแต่เราอบรมกันมาตั้งแต่วันกับวันนี้นะเจ้าอ่าได้รับความรู้นักขนาดนะเจ้าสำหรับวันนี้เนี่ย เรื่องการใจใจมือถือถ่ายรูปภาพนะเจ้าเนาะ กูเตือเนี่ยบ่ค่อยบ่ค่อยได้รู้เรื่องเท่าไรแต่วันนี้อาจารย์ต้นสอนดีมากเลยค่ะแล้วก็จะเอาไปใจกับกิจการของเราให้หนักที่สุดนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ที่สอนการถ่ายภาพครับครับ แล้วก็ปรับแต่ง เป็นรูปทำให้สินค้าดูดีขึ้นตั้งเยอะเลยครับ
อ่า